สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มเสียงดีที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพร นักร้องหนุ่มสายละมุนขวัญใจสาวไทยทั่วประเทศโดยวันนี้เราจะทุกคนไปชมบ้านของหนุ่มโตกันค่ะ บ้านโต๋ ศักดิ์สิทธิ์มีขนาดใหญ่โตกว้างขวางตัวบ้านทาสีเทาเท่สไตล์ทันสมัยมีพื้นที่สีเขียวล้อมรอบ และต้นไม้น้อยใหญ่มากมายโดยตั้งใจออกแบบให้เหมือนโรงแรมคือมีส่วนกลางและส่วนล็อบบี้ด้านล่าง ส่วนด้านบนก็แยกเป็นโซนของใครของมันเพื่อความเป็นส่วนตัวบรรยากาศภายในบ้านแบ่งออกเป็นห้องเล็กๆน้อยๆมากมายชั้นล่างส่วนใหญ่จะเป็นห้องรับแขกซึ่งถ้าหากใครต้องการใช้งานก็สามารถปิดเพื่อความเป็นระเบียบ และป้องกันไม่ให้คนมารบกวนได้นอกจากนี้ก็ยังมีห้องโถงให้คนในบ้านมารวมตัวและกินข้าวกัน โดยจะประกอบไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่เปียโนสีขาวที่สั่งทำเป็นพิเศษเพื่อใช้ในคอนเสิร์ตของโต และมุมเก็บกีตาร์และรูปภาพระหว่างเล่นคอนเสิร์ตของคุณพ่อนครเวชสุภาพร ถัดไปเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับเพื่อนๆที่จะมาทำงานห้องอัดตกแต่งสบายๆ โดดเด่นด้วยโซฟาสีส้มและรูปภาพต่างๆที่สำคัญด้านหลังเชื่อมต่อไปเป็นสระว่ายน้ำสามารถเปิดประตูออกมานั่งเล่นพักผ่อนและปาร์ตี้บาร์บีคิวได้ชิลๆทว่าไฮไลท์เด็ดสุดของบ้านหลังนี้ต้องยกให้ห้องอัดเพราะจัดเต็มทำไว้ใช้จริงดีไซน์สวยงามกว้างขวาง เป็นห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องดนตรีแบ่งย่อยออกเป็นห้องอัดห้อง control และห้องเปียโน มีความผ่อนคลายน่านั่งบรรยากาศต่างจากห้องอัดทั่วไปที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมทึบๆนอกจากนี้ยังมีมุมเก็บรูปของทุกคนที่เคยเข้ามาเยือนห้องอัดด้วยส่วนด้านข้างก็เป็นห้องน้ำสุดไฮเทค มีระบบทำให้อุ่นเหมือนกับส้วมของญี่ปุ่นสุดท้ายเป็นชั้นดาดฟ้าที่เขาตกแต่งทำเป็น rooftop เพิ่มหญ้าและพื้นที่สีเขียวไว้ปลูกต้นไม้แถมมีเรือนกระจกไว้เพื่อการพักผ่อนอีกฝั่งหนึ่งยังมีห้องฟิตเนสที่อุปกรณ์ครบครันสามารถขึ้นมาใช้งานกันได้ทุกคนอีกต่างหากเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่สวยครบจบคุ้มน่าอยู่และ perfect มากๆงานดีไม่มีที่ติเลยจริงๆค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ